สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาทุกิคนทุกท่านนะคะมา
ข้าแต่พระคุณท่านผู้เจร ญ กรรมใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชมบรรยากาศ การ พิธีสรงน้ำพระ
ได้ประมาท และล่วงเกิน
เดือน
ต่อคุณพระพุทธ
ห้าเทศกาลสงกรานต์ของวัดเทพสุรินทร์นะคะในวันนี้นะคะ
คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์
กิจกรรมสรงน้ำพระและก็สรงน้ำผู้สูงอายุนะคะ
คุณบิดามารดา คุณครูอาจารย์
ของวัดเทพสุรินทร์นะคะ
และผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน
ด้วยกายก็ด
ในตีอนนี้นะคะ
ด้วยวาจาก็ด
ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลังก็ดี โดยเจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอพระคุณท่านทั้งหลาย ได้โปรดเมตตา ยกโทษโปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันสงกรานต์นี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุขอเชิญตัวแทนท่านประธาน สงน้ำพระพุทธรูปก่อนนะครับ อาเชิญถือขันมาตามท่านเลยนะครับพี่เหมียว คือคือขันน้ำ ครับ คือขันตามท่านมาเลย อ่า เออเรียงกัน เออ มาต่อแถวมาเลยเพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วต่อแถวกันเลยครับอ่าเรียงตามลำดับมาเลย ท่านที่มีอายุ เจ็ดสิบปีขึ้นไปเชิญนั่งต่อแถวน้องเนนไปเลยครับ
ก็จะสวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันมหาสงกรานต์ ให้ทุกท่าน มีอายุมั่นขวัญยืน สดชื่นชื่นบาน
โต
ตลอดปี
ยามูเล
ตลอดไป
สังเทหานานันเทวังตวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังอปราชิตปัน
นะครับ
ค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้เรามา
ลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาป
วันพระนะคะ เป็นวันพระก็มีการ สรงน้ำที่วัด
พุทธานังอาคา
เทพสุรินทร์นะคะ
ปโมทติสุนาคานตังสุมังคลัง
ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ในงานตลาดวันนี้เปิดตลาดด้วยนะคะทุกคน
ตาสุทิตังสุขโนสุโมโตจตุเยตังธรรมจาริสุปทัง
ก็จะมีพิธีสรงน้ำ สงกรานต์นะคะงานเดือนห้าก็คงจะเสร็จ จะเสร็จสิ้นใน
กายธรรม วาจากัมมังปะทาเทนังปะทาเทนังมโนกัมมังปณิ
เดือนนี้นะคะทุกคน ก็ขอเก็บภาพไว้นะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเป็นบางส่วนนะคะ
ปะทาทินานิกัตวานลพันตันเต
ในงานวัดเทพวันนี้นะคะ
ปะทาทิเนชยันโตโพธิยาโมเลตาติยานังนันติวันตโน ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเตสีเสปทเวโภ อภิเสเกสาภโพธานังอาคาปันโตปโมทติตุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังพระมจาริสุปทัง
ก็จะมีภิกษุสามเณรนะคะ
กายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิ
พิธีคล้ายๆ คล้ายๆที่บ้านของแอดมินเลย
นาปะทาทินานิกัตวานลพันตันติ
แบบนี้มาแค่นี้เอง
ปะทาทิเน ชยันตุโพธิยาโมเลตาสยานังนันทิวันตโน ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเตสีเส
นี่ก็ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งต่อตรงนี้นะคะ
อภิเสเกสาภโพธานังอาคาปันโตปโมทติตุนาคารตังสุมัง
ก็เด็กๆก็จะมาส่งน้ำให้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยตังธรรมจาริสุปทัง
ก็เป็นประเพณีคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน แต่
ท่านที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปี
ต่างกันที่
มังวาจา
ขึ้นไปเชิญนั่งเลยครับ
สถานที่แค่นั้นเองนะคะทุกคน
ต่อจากน้องเนน
ทาเทนังมโนกัมมังปะ
ให้ลูกหลานได้ส่งน้ำตลอดไปเลยขอพร
ทิเตปะทา
นี่
อ่า
ปะทา
ครับ
ติกาตวานลพัน
อ่า อาเชิญเชิญครับ
ปะทาเทเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง ราชิตปันลังเตสีเสปทเวโกนทะเรอภิเสเกสาปะโพนทานังอาคาปันโตปะโม
อาเชิญนะครับ อ่าน้องเมย์เอาเก้าอี้วาง
สุมังคตังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังสัมมาจาริสุปทัง
ต่อกันไปครับ เป็นวง ไอ้ที่เรียกว่าตัวยูนะครับ <laughs>
กายกัมมังวาจากัมมังปะทางเทนังปะทางเทนังมโนกัมมังปณิเท
เออ เออหันไปอย่างนั้นลูกไปทางโน้น ต่อกันไป เอาเก้าอี้ให้พอกับผู้ สูงวัย
ปะทา ปะทาเทนานิกาตวานลพันตันเต ปะทาเทเนชยันโตโพธิยา
ส่งนิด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 ไวๆนะครับ
เอา เอา เอาเก้าอี้ไปเสริมให้ผู้สูงวัยด้วย
เสริม เสริมไปอีก เมย์เอาไปอีกลูกเอาไปอีก
ไอเมย์ด้วยนะยกเก้าอี้ไปเพิ่ม
อ่า
เตตีเตปะทาเวโปทะเรอภิเตเกสาปะโพธานังอาคาปะโตปะโมทติตุนาคาตัง
แต่นะเอาไปต่อต่อกันไปเลย ครับ ผู้สูงวัยเรายังเยอะอยู่
สุปปาตังสุโหติตังสุข โนสุโมหนโตจตุเย
ผู้สูงวัยเชิญนั่งให้ บรรดาลูกหลานได้สรงน้ำขอพรก็เนี่ย รดน้ำขอพรนะครับ
ธัมมังปณิเตเตปทากินาปทากินาเดกัตวานะลพันตันเต
เออ ไม่ต้องอธิษฐานนานครับ
เอชยันโตโพธิยา
จรดหนึ่งจรดหนึ่งจรดหนึ่งไวๆ
เอสักยานังนันติวันตโน ตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเตปทวิโภคะเรอภิเสเก อานานาคาปานโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปะตังสุโภจิตังสุขโน โตจะสุเยตังตัมปจาริสุปทากินังกายกรรมัง ได้ได้ได้ ฝากฝาก
นี่คือบรรยากาศสรงน้ำพระนะคะ วัดเทพสุรินทร์นะคะ วัดเทพสุรินทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ เป็นวันพระใหญ่นะคะ วันนี้ นี่จัดการส่งพระก็คงจะเป็นงาน เอา เชิญพระขึ้นนะคะ ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็เดือนห้าเนาะ ก็ทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ รับชมประเพณีอันดีงามนะคะขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอันดีๆของชน ชาวสุรินทร์นะคะ อีสานตอนล่างของเราให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะเพื่อนๆที่ชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ